นี่ถ่ายคลิปของแท้นี่ แล้วก็
ต้องไล่สุด
ดู หัว ถ่ายย้ายน้องบัวบานนะครับ
เสียงก่อนเสียง เสียง เอาบานบัว
เสียงว่าอันนี้ฟังมันเสียง
ไอ้วานบัวของเสียงให้เนาะ ยาเหนือยา น่าจะจ่อยครับวันนี้บัวบานเรา อ้วน
โอ้
จะได้อ้วน
ผมก็หายนะน้องบัว
จ้าที่เหนือ
อืม <laughs> อย่าไปตีด่ากู อย่าไปตีอากอายหัวไหม
เอาบัวบาน
มันบดีมันบดี
มาทาง
เออถ่ายตรงนี้เนี่ยดีสุด
ไม่ได้สั่งไง
เห็นรู้ว่า
อย่างนี้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวบ้านเรา แล้วก็ ขี้ออกน้อยมากเลย วันเรา หน้าตาเอ้ย ไม่ได้ไปหามู เอาละ เริ่มไปหาไอ้เหนือแล้วนะ
เดี๋ยวนั้นน่ะใครหมัดว่ะ บัวบัว
กินแน่กินแน่
เดี๋ยวก่อน
ผู้ใหญ่กินซ้ำ สวยสวยเอ๊ะ โหยาหมองแรงขึ้น หนักแล้วหนักแล้ว
บัวบาน
นอนเมื่อไหร่ได้บัวนอนเมื่อไหร่ได้ ต้องเดินอ้อมก่อน เพื่อให้มันย่อย
ไม่ได้ไป
หน้าโหดคักนะ หน้าโหดมันจะอยู่ในบทคิตตี้ ดูอ้วนเรานี้นะครับอ้วนเราก็ ยังเต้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 อยู่ครับ รักเธอ อือหือ เดี๋ยวหาอะไรหาอะไร มันก็ให้กินกอไผ่นะครับ ก็กินหญ้าสด ด้วยครับพอสกำลังเอามา รู้สึกจะล่าเริงละ เฮ้ย ช้างอะไรนี่
ทางตัวนี่
ช้าง
ว่ากินกิน
กินยังว่าแมวเหรียญ
ครับกิน
กินแล้วครับ ในการ อาการอึก็ยังน่าจะยังไม่ปกติหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้หมอมาดูอยู่ แต่เรื่องนี้ก็น่าจะหายไวครับเดินอย่างนี้นะผมว่า เดินให้ย่อย ปกติเขาก็เดินมีเยอะครับ ผมยังเฮ็ด อ้วน อ้วนเอ้ย บักดักดำ มาบอก เฮ้ยดำเบิดตัวเลยยอดจะดากเลย มีแต่งาขาว ขาวเจื้อ เอาละพางตัว ขออนุญาตพางตัวครับยึกยึกอืม เอาดิอ้วนอย่าพางตัวคือสิ นี่เพื่อนเล่นครับ ผมอยากเล่นกับเขาอยู่นะแต่ผมก็ ไม่รู้ว่าเขานอนได้หรือเปล่านะ หมออาจจะยังไม่ให้นอนอย่างนี้หรือเปล่า เพราะไม่สบายนะครับ อาจจะไม่มีการอยากเล่นนะ ปกติเจอผมไม่ได้ครับอืม ขาอ่อนครับเพราะว่า หล่อลื่น ผมมันหล่อลื่น หล่อจนลื่นขาอ่อนนะครับ ใช่ไหม บราซัมกูดอกซีด เยอะๆดูด้วยไอ้ที่แค่สะบัด สะบัดผมเมื่อกี้ยึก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  โอ้โหยังหล่ออ่ะบัวบอก พอแล้วพอแล้วครับ อะไรอะไรอาชีพหืม อาชีพหืม อ้วนแล้วดูอ้วนแล้ว เฮ้ย เริ่มมีอาการอยากเล่นละ เนี่ยอ้วน ไม่ต้องมาแนวเลย หันขาอีกแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ไม่ได้จะมาถ่ายตั้งแต่วันแรก พอไปโรงเรียนไม่มีเวลาว่างก็เลยถ่ายเสาร์อาทิตย์เอานะจ๊ะ หมอมารู้ทุกวันครับ แต่ว่าเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย แต่หน้าตาเอ้ยตายเหลือแล้ว ยายยายยาย เต่ามันเฮาผู้ใดวะ เต่า เฮาผู้ใดเต่า จักเฮาผู้ใดผีหลอกกันบ่เต่านี่ ยายยายยาย อืม บัวบานสายพรางตัว โดยประมาณสายพรางตัวนะครับ ลมอาจจะแรงหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ไม้ ไม้นี่เจ้านี่เจ้า เพียงเพียงเดียลมไอ้นั่นบลัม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  เฮ้ยอ้วนเรา เป็นไงอ้วน เมื่อยมันนี่ เมื่อยเย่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 อืม ใส่ปึ๊บนาน สไตล์บัวครับ สไตล์อ้วนของเรา บักอึ่งนะครับเหมือนอึ่งเลยนะเนี่ย คอนี่แบบเต็มมากครับ เป็นผลก็เหนียงเยอะเหนียงเยอะ คนอ้วนอ้วนแต่หล่อนะเรา ผมอยากเห็นเขาตอนโตจริงเลย งาเขาจะเป็นแบบใด คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ให้ใครอยากสนใจนะครับสวัสดีครับ